สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OneNueng Studio วันนี้มีเรื่องราวของหนังที่สร้างจากเรื่องจริงฮะเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งครับที่เขาช่วยเหลือผู้คนจำนวนมากจากเหตุการณ์คนร้ายวางระเบิดในงานเฉลิมฉลองแต่กลายเป็นว่าถูกนักข่าวไร้จรรยาบรรณฮะทำให้เขากลายเป็นผู้ต้องสงสัยกลายเป็นคนเลวของคนทั้งประเทศเรื่องราวจะเป็นยังไงก่อนไปรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเรื่องราวเริ่มจากริชาร์ดจูพระเอกของเรื่องครับหนุ่มซื่อนิสัยดีสุภาพริชาร์ดทำงานเป็นธุรการในสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งครับที่นี่เองฮะริชาร์ดได้รู้จักกับทนายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าวัตสันริชาร์ดมีความตั้งใจไว้ว่าอยากจะเป็นตำรวจครับและวันหนึ่งฮะเขาได้งานใหม่มีมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งครับรับริชาร์ดเข้าทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยริชาร์ดไปบอกลาวัตสันครับแล้วก็เอาขนมที่วัตสันชอบไปฝากอีกด้วยฮะวัตสันก็เลยหยิบเงินออกมาแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนเรามาตกลงกันถ้านายได้เป็นตำรวจแล้วนายจะไม่งี่เง่าวัตสันสอนริชาร์ดครับว่าอำนาจเล็กน้อยเนี่ยก็ทำให้เรากลายเป็นปีศาจได้ริชาร์ดเองก็รับปากครับว่าเขาจะเป็นตำรวจที่ดีแล้วริชาร์ดก็ได้ทำงานปกป้องผู้คนได้สวมเครื่องแบบถึงมันจะไม่ใช่ตำรวจแต่เขาก็ภูมิใจกับการเป็นรปภ.ริชาร์ดไปตักเตือนนักศึกษาครับที่นำเหล้ามาดื่มในมหาลัยแต่ไอเด็กหัวโปกเนี่ยมันก็ไม่เชื่อฟังครับแล้วก็เยาะเย้ยริชาร์ดอีกฮะว่าเป็นแค่รปภ.แล้วก็มีปากเสียงโต้เถียงกันครับซึ่งมันก็มีอุบัติเหตุนะฮะไอหนุ่มหัวโปกเนี่ยล้มลงพื้นริชาร์ดเองก็ตกใจครับแต่ก็ถามไปว่านายเป็นอะไรหรือเปล่า
ห้ามดื่มในมหาวิทยาลัยของฉัน
แต่กลายเป็นว่าริชาร์ดเนี่ยโดนผอ.เรียกไปคุยเนื่องจากถูกร้องเรียนจากนักศึกษาว่าริชาร์ดทำเกินกว่าเหตุทำร้ายร่างกายผอ.อ่านประวัติของริชาร์ดครับและแปลกใจฮะที่ริชาร์ดมีเรื่องร้องเรียนมากมายในประวัติริชาร์ดเนี่ยยังเคยเป็นผู้ช่วยนายอำเภอครับแต่ก็ถูกไล่ออกมีอยู่ครั้งหนึ่งครับริชาร์ดให้คนหยุดรถบนทางหลวงเพราะต้องการไม่ให้คนเมาเข้ามาถึงมหาลัยครับซึ่งผอ.ไม่พอใจการปฏิบัติงานที่ดูจะไม่ยืดหยุ่นเอาซะเลยครับแต่ริชาร์ดก็บอกว่าเขานั้นเชื่อในกฎระเบียบถ้าไม่มีสิ่งนั้นเราก็ไม่มีประเทศและบอกกับผอ.อีกว่าคุณเป็นคนพูดเองนะเรื่องที่ไม่อยากให้ที่เนี่ยมีตัวป่วนทำเอาผอ.ไม่พอใจครับที่ริชาร์ดยอกย้อน
คุณอยากจะลาออกเอง หรือจะให้ผมไล่ออกดีเนี่ย
ริชาร์ดชอบยิงปืนครับเขาจะไปซ้อมยิงปืนกับเพื่อนที่ชื่อว่าเดฟเป็นประจำฮะริชาร์ดเล่าเรื่องที่ถูกผอ.ไล่ออกให้เพื่อนฟังซึ่งเพื่อนก็แนะนำครับว่าไม่ต้องใส่ใจหรอกอีกไม่กี่เดือนเนี่ยก็จะมีงานโอลิมปิกแล้วเขากำลังต้องการเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเพียบเลยนายลองไปสมัครดูสิซึ่งฝีมือการยิงปืนของริชาร์ดเนี่ยก็จัดได้ว่าแม่นมากๆเลยครับวันเวลาผ่านไปก็ถึงช่วงที่มีงานโอลิมปิกครับและเมืองที่ริชาร์ดอยู่เนี่ยก็ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองที่สวนสาธารณะเซนเทเนียลโดยงานที่ริชาร์ดได้รับมอบหมายคือเป็นคนเฝ้าหอควบคุมเครื่องเสียงครับริชาร์ดยังอาศัยอยู่กับแม่ของเขาซึ่งแม่เนี่ยก็เอาใจช่วยริชาร์ดเสมอฮะเรื่องที่ริชาร์ดอยากเป็นตำรวจแม่บอกให้ริชาร์ดตั้งใจทำงานครับถึงแม้ว่าริชาร์ดเนี่ยจะทำหน้าที่แค่เฝ้าเครื่องเสียงในงานก็ตาม ตัดไปที่งานเฉลิมฉลองคืนแรกครับระหว่างที่ริชาร์ดคุยอยู่กับเพื่อนๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยริชาร์ดสังเกตเห็นชายคนหนึ่งครับสะพายกระเป๋าเป้ดูน่าสงสัยเขาเลยบอกเพื่อนๆว่าจะไปดูสักหน่อยฮะแต่พอริชาร์ดตามชายคนนั้นไปก็เห็นว่าในกระเป๋าเนี่ยมีแต่เบียร์แค่นั้นเองครับและงานเฉลิมฉลองก็ดำเนินไปอย่างสนุกสนานแม่ของริชาร์ดเองก็มาร่วมด้วยครับและก็ยังมีเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่ชื่อว่าชอกับนักข่าวหนังสือพิมพ์ชื่อว่าแคที่มาร่วมงานด้วยฮะซึ่งคืนแรกเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับไม่มีเหตุการณ์อะไรผิดปกติและในคืนที่สองเองฮะริชาร์ดที่เดินตรวจรอบๆเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินกลับไปที่ม้านั่งครับเพื่อที่จะนั่งพักเขาก็เห็นกระเป๋าใบหนึ่งฮะวางอยู่ริชาร์ดกำลังจะเปิดดูครับแต่เขาเห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับเอะอะโวยวายริชาร์ดก็เลยเข้าไปตักเตือนแต่วัยรุ่นเนี่ยก็กวนตีนริชาร์ดครับไม่สนใจแล้วก็ล้อเลียนริชาร์ดครับว่าจะวิ่งจับพวกเราทันหรือสภาพแบบนี้ริชาร์ดเลยไม่ต่อล้อต่อเถียงด้วยครับแล้วเดินไปตามเพื่อนที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจริงๆฮะใส่ชุดเต็มยศพวกวัยรุ่นเนี่ยมันน่าจะกลัวแล้วก็เชื่อฟังมากกว่าครับพอริชาร์ดพาเพื่อนมาเนี่ยพวกวัยรุ่นเห็นเนี่ยก็พากันวิ่งหนีระหว่างนี้เองครับหนังก็ตัดไปที่นายวันวันโดยมีคนโทรมาบอกว่าเธอท้าทายอำนาจของกองกำลังเจ้าหน้าที่ที่รับสายเนี่ยก็คิดว่าเป็นสายที่โทรมาก่อกวนครับก็เลยไม่ได้ตรวจสอบอะไรทางด้านริชาร์ดนะบอกกับเพื่อนว่าให้แจ้งไปว่าพบกระเป๋าน่าสงสัยและยังแนะนำอีกว่าให้ทำการกั้นคนออกไปแต่เพื่อนเนี่ยกลับคิดว่าริชาร์ดคิดมากไปครับบ้าไปหรือเปล่าริชาร์ดเองก็บอกว่าฉันยอมบ้าดีกว่าทำงานพลาดนะเพื่อนเองก็ยังไม่เชื่อครับบอกว่ามันอาจจะมีแค่เบียร์หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่สองคนครับที่เชี่ยวชาญมาตรวจดูกระเป๋าแล้วหนังก็ตัดไปที่คนร้ายอีกครั้งครับโทรมาแจ้งนายวันวันว่าเขาวางระเบิดไว้ที่สวนเซนทเนียลซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เริ่มจะตรวจสอบแล้วฮะหลังจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่ริชาร์ดคิดครับมีระเบิดไปบอมขนาดใหญ่อยู่ในนั้นฮะเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบวอไปบอกศูนย์อีกทีครับว่าให้ส่งหน่วยกู้ระเบิดมาแล้วก็ช่วยกันเคลียร์พื้นที่กันคนออกไปให้ห่างจากระเบิดให้มากที่สุดครับชอที่อยู่แถวนั้นด้วยเห็นความวุ่นวายก็เข้ามาช่วยด้วยอีกคนฮะริชาร์ดวิ่งพล่านเลยครับบอกให้ทุกคนรีบถอยออกไปให้ห่างจากตรงนี้แต่ดูเหมือนว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจครับทำให้การเคลียร์พื้นที่เนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากทันใดนั้นเองฮะก็เกิดการระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับแรงระเบิดซัดเอาริชาร์ดล้มลงมีตะปูที่อัดอยู่ในระเบิดเนี่ยกระเด็นใส่ผู้เคราะห์ร้ายบาดเจ็บกันมากมายเพื่อนริชาร์ดคนหนึ่งครับได้รับบาดเจ็บริชาร์ดที่ตั้งสติได้ก็รีบเคลียร์ฝูงคนครับเพราะกลัวว่าจะมีลูกที่สองตามมาอีกด้านตำรวจก็วอขอรถพยาบาลมาช่วยให้ได้มากที่สุดครับเพราะมีคนบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเวลาต่อมาเนี่ยก็มีทีวีมาขอสัมภาษณ์ริชาร์ดครับแต่ริชาร์ดก็ถ่อมตัวครับว่าไม่ใช่ผมคนเดียวนะมีเจ้าหน้าที่หลายคนที่ช่วยกันเมื่อคืนนี้แต่ทีวีก็บอกว่าคุณเป็นคนเห็นกระเป๋านั่นประชาชนอยากฟังคุณมากกว่าริชาร์ดก็เลยยอมให้สัมภาษณ์ครับพิธีกรถามริชาร์ดว่ารู้สึกยังไงที่ผู้คนบอกว่าคุณคือฮีโร่ริชาร์ดก็ถ่อมตนผมแค่ทำหน้าที่ที่ผมรับผิดชอบผมแค่อยู่ถูกที่ถูกเวลาและก็ใช้ทักษะที่เรียนมา ฮีโร่ตัวจริงอ่ะคือทีมแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เอาตัวไปขวางระหว่างระเบิดตอนที่มีการถ่ายทอดทางทีวีนะครับวัตสันที่ออกมาเปิดสำนักงานทนายเล็กๆของตัวเองก็ดูข่าวนี้อยู่ด้วยครับก็ชื่นชมในตัวของริชาร์ดแม่ของริชาร์ดเองก็ภูมิใจในตัวลูกชายมากๆครับ
ลูกชายฉัน
ขณะเดียวกันครับนอกจากทีวีที่มาทำข่าวแล้วเนี่ยริชาร์ดยังได้รับการติดต่อจากสื่อสิ่งพิมพ์อีกด้วยฮะเพื่อจะคุยเรื่องราวของริชาร์ดพอริชาร์ดกลับมาบ้านเนี่ยแม่ของริชาร์ดก็บอกว่าลูกดังใหญ่แล้วแม่รับสายโทรศัพท์แทบไม่ริชาร์ดเองก็เล่าให้แม่ฟังครับว่าเขาจะเอาเรื่องของผมไปเขียนหนังสือแล้วก็จ่ายเงินให้เราอีกด้วยกลายเป็นฮีโร่คนดังไปแล้วครับแต่เหตุการณ์กลับตาลปัตรไปครับเมื่อชอได้เอกสารชุดหนึ่งฮะที่เป็นข้อมูลของผู้ช่วยนายอำเภอที่ทาง เอฟ บี ไอ สงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดครั้งนี้ครับและมันน่าตกใจมากๆฮะเพราะมันคือเอกสารของริชาร์ดหนังเผยให้เห็นครับว่าผอ.เนี่ยแจ้งเรื่องนี้ไปให้ เอฟ บี ไอ ว่าที่เห็นอยู่ตามข่าวเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงผมมีแฟ้มประวัติของเขาผมไม่ได้จะกล่าวหาเขาหรอกนะแต่จากพฤติกรรมที่เขาทำกับนักศึกษาเขาอยากให้ทุกคนสนใจและตอนนี้เขาก็ได้รับความสนใจแต่มันอาจจะมีความจริงอย่างอื่นอยู่ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตคนผมเลยอยากจะมอบข้อมูลนี้ให้กับคุณกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ไงครับเนี่ย เอฟ บี ไอ ก็รับลูกซะด้วยบอกไปว่าคุณทำถูกแล้วผอ.เราจะจัดการเรื่องนี้เองและในห้องประชุมของ เอฟ บี ไอ ครับก็ดันมีคนเอาเหตุการณ์ก่อนหน้าเนี่ยมาเปรียบเทียบที่คนวางระเบิดกับคนที่พบคนแรกเนี่ยเป็นคนเดียวกันทำทีเป็นฮีโร่มีหลายอย่างครับที่มันดูคล้ายกันมากและแฟ้มข้อมูลที่ชอได้มาจากผอ.อีกประวัติของริชาร์ดเนี่ยที่ดูจะมีปัญหาผลจากการประชุมก็สรุปว่าให้จับตาดูริชาร์ดไว้ครับทางด้านริชาร์ดก็ติดต่อหาวัตสันครับเพื่อจะให้วัตสันเนี่ยมาช่วยดูเกี่ยวกับสัญญาเรื่องการเขียนหนังสือทั้งคู่ทักทายกันครับหลังจากไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักแล้วเลขาของวัตสันก็เก็บอาการตื่นเต้นไม่อยู่เลยฮะเพราะสำนักงานจะได้งานเจ๋งๆเป็นทนายให้กับริชาร์ดจูฮีโร่ของคนทั้งประเทศวันหนึ่งครับเพื่อนที่ทำงานที่สวนโอลิมปิกกับริชาร์ดเนี่ยมาเยี่ยมริชาร์ดที่บ้านและชวนคุยเรื่องระเบิดริชาร์ดที่ศึกษาเองจากความรู้ต่างๆเนี่ยเขาก็อธิบายถึงลักษณะระเบิดครับวิธีทำแม้กระทั่งแนวการระเบิดเหมือนเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยครับทำเอาเพื่อนทึ่งในความรู้ของริชาร์ดมากๆและเขาก็ถามริชาร์ดอีกว่ามือระเบิดน่าจะเป็นใครริชาร์ดก็บอกว่านายไม่รู้หรอกมันอาจจะเป็นฉันหรืออาจจะเป็นนายก็ได้คนพวกนี้ดูไม่ออกหรอกบางคนก็ดูเหมือนคนปกติเราดูไม่ออกหรอกว่าใครจะเป็นมือระเบิดแล้วหนังก็เผยให้รู้ครับว่าเพื่อนที่มาเยี่ยมเนี่ยเป็นสายให้กับ เอฟ บี ไอ มีการบันทึกเสียงไว้ด้วยครับตัดไปที่ชอกับแคที่ครับเธอพยายามเข้าวงใน เอฟ บี ไอ ฮะเพื่อหาข่าวมือระเบิดและพยายามใช้มารยาหญิงล่อหลอกชอให้บอกข้อมูลบ้างชอที่ทนการยั่วยวนลูบคลำไม่ไหวเนี่ยก็ยอมบอกไปครับว่าเรากำลังจับตาดูริชาร์ดอยู่พอได้ข่าวสมใจอยากแล้วแคที่ก็เสนอชอทันทีเลยฮะจะไปเปิดห้องหรือว่าจะไปในรถดีล่ะจากนั้นแคที่ก็ไปหาเพื่อนครับเพื่อให้ช่วยเรียบเรียงเนื้อข่าวที่ได้มาและนำไปเสนอหัวหน้าก่อนตีพิมพ์โดยเนื้อหาพูดถึงรปภ.
ที่พบระเบิดในสวนเซนทเนียลตกเป็นเป้าสงสัยของ เอฟ บี ไอ ในเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตสองคนและก็บาดเจ็บกว่าร้อยคนริชาร์ดจูที่เคยทำหน้าที่รักษากฎหมายมีข้อมูลที่ตรงกับประวัติของมือระเบิดที่มักจะเป็นตำรวจที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือผู้ที่อยากจะเป็นตำรวจกำลังหาโอกาสที่จะเป็นฮีโร่หัวหน้าถามแคที่ว่า เอฟ บี ไอ รู้เรื่องนี้ใช่ไหมแคที่ก็ใส่ไข่ไปว่ารู้ทุกคนรู้ ซี เอ็น เอ็น ก็รู้และกำลังตามดูริชาร์ดอยู่หัวหน้าก็สงสัยครับแล้วทำไมไม่มีใครนำเสนอข่าวนี้ไม่มีใครสงสัยหรอว่าเรากำลังโดนหลอกอยู่แคที่ก็เลยสบถออกมาครับให้ตายสินี่คือโอลิมปิกของเรานะถ้าเราไม่นำไปก่อนแล้วเราจะทำบ้าอะไรกันอยู่ล่ะเท่านั้นแหละครับ
โอเค
หัวหน้าก็อนุมัติให้ตีพิมพ์ข่าวทันที
รื้อกรอบไวน์เตรียม
แล้วข่าวของริชาร์ดก็กลายเป็นข่าวด่วนของทุกสถานีครับทุกช่องนำเสนอการตกเป็นผู้ต้องสงสัยของริชาร์ดว่าเขาเป็นคนวางระเบิดส่วนแคที่ก็ได้หน้าฮะได้รับการปรบมือยินดีจากเพื่อนร่วมงานกับข่าวสุดเจ๋งนี้ซึ่งเธอก็โคตรจะภูมิใจสุดๆครับร้อนไปถึง เอฟ บี ไอ ครับหัวหน้าเนี่ยเดือดมากๆเลยฮะว่าใครกันนะปล่อยข่าวให้กับหนังสือพิมพ์อีชอก็ไม่รู้เรื่องครับไม่ทันพูดอะไรหัวหน้าก็เลยสั่งให้เอาริชาร์ดเนี่ยมาสอบปากคำทันทีแต่ชอก็ถึงกับบางอ้อครับเมื่อเอาหนังสือพิมพ์มาอ่านแล้วเจอชื่อคนรายงานว่าเป็นอีนางแคที่นั่นเองชอไปหาริชาร์ดที่บ้านครับพวกเขาแนะนำตัวฮะว่าเป็น เอฟ บี ไอ อยากจะเชิญริชาร์ดไปบันทึกเทปทำวิธีการสอนหาวัตถุต้องสงสัยแม่ก็ดีใจมากๆเลยครับบอกกับลูกตัวเองว่าทำให้เขาดูนะลูกว่าลูกเป็นตำรวจได้ริชาร์ดเองก็ตื่นเต้นครับที่จะได้ช่วยตำรวจทำงานก็เลยยอมไปด้วยพอออกไปนอกบ้านนักข่าวก็เข้ามารุมถามครับว่าทำไม เอฟ บี ไอ มาหาแล้วคุณรู้สึกยังไงที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยคือริชาร์ดเนี่ยยังไม่ได้ดูข่าวตัวเองครับก็เลยไม่ได้ตอบอะไรนักข่าวไปฮะบอกไปตามปกติครับว่า เอฟ บี ไอ เนี่ยก็มาสอบสวนทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้นตัดไปที่แม่ครับก็แทบช็อกเลยฮะเมื่อไปเปิดทีวีแล้วเจอข่าวของลูกชายตัวเองตกเป็นผู้ต้องสงสัยส่วนริชาร์ดเนี่ยก็ถูก เอฟ บี ไอ จัดฉากครับทำเป็นสัมภาษณ์นั่นนี่ในคืนเกิดเหตุฮะแล้วบอกว่ามีเอกสารให้เซ็นเพื่อให้การสัมภาษณ์สมจริงและก็ยังพูดแบบไม่เคลียร์ครับว่าเราอ่านสิทธิมิแรนดาให้คุณฟังหรือยังแล้วก็ยื่นเอกสารให้เซ็นด้วยฮะตอนนี้ริชาร์ดรู้สึกว่ามันแปลกๆครับเขาก็เลยทำท่าเซ็นแต่ชอก็บอกว่าไม่ใช่สิคุณต้องเซ็นลงไปจริงๆริชาร์ดรู้ตัวแล้วครับว่าเขากำลังโดนสอบสวนและเอกสารที่ เอฟ บี ไอ ให้เซ็นก็คือการยอมรับเรื่องคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดแต่ถ้าคุณพูดคำพูดของคุณจะถูกนำไปใช้ในชั้นศาลริชาร์ดก็เลยบอกผมขอติดต่อทนายก่อนริชาร์ดโทรไปหาวัตสันครับแต่ก็เป็นเครื่องตอบรับตลอดฮะเนื่องจากสำนักงานยังไม่เปิดแต่พอวัตสันเข้ามาเนี่ยเลขาก็รีบเอาข้อความที่ริชาร์ดฝากไว้มาบอกทันทีครับว่าตอนนี้ริชาร์ดถูก เอฟ บี ไอ กักตัวสอบสวนอยู่คุณต้องโทรกลับไปทันทีนะวัตสันที่ยังไม่รู้เรื่องก็งงครับว่าเกิดอะไรขึ้นเลขาก็เลยเอาหนังสือพิมพ์ให้ดูฮะแล้วก็พูดอีกว่าเวลารัฐบาลบอกว่าจับคนร้ายได้แล้วแถวบ้านฉันจะคิดว่าพวกเขาจับแพะเมืองนี้เป็นแบบนี้หรือเปล่าเธอเอาใจช่วยริชาร์ดแบบสุดตัวเลยครับวัตสันก็รีบโทรหา เอฟ บี ไอ ทันทีแต่ เอฟ บี ไอ ก็ทำมึนครับบอกว่าที่นี่ไม่มีคนชื่อริชาร์ดจูแล้วก็วางสายไปเลย เอากันอย่างนี้เลยฮะ วัตสันก็เลยโทรไปอีกครั้งครับ แล้วบอกว่าผมเป็นทนายของริชาร์ดจูกำลังจะโทรไปหารายการทีวี และถามเขาว่าทำไมผมถึงไม่สามารถคุยกับลูกความผมได้ ตามสิทธิรัฐธรรมนูญ ได้ยินปลายเสียงแว่วๆมาครับ สะกดชื่อริชาร์ดจูให้หน่อยได้ไหมครับ แม่งเอ้ย แล้วทั้งสองคนก็ได้คุยกันฮะ วัตสันก็ถามว่านายไปทำอะไรที่นั่นริชาร์ด ริชาร์ดก็บอกว่าพวกเขาอยากให้ผมทำวิดีโอช่วยกันฝึก วัตสันก็เลยรีบบอกทันทีฮะว่านี่นายได้อ่านหนังสือพิมพ์ดูข่าวหรือเปล่า พวกเขาคิดว่านายเป็นผู้ต้องสงสัย นายได้เซ็นอะไรไปบ้างหรือยัง ห้ามเลยนะ แล้วก็ห้ามพูดอะไรกับใครทั้งนั้น เกือบซวยแล้วไหมล่ะฮะ แม่งพวก เอฟ บี ไอ นี่เล่นไม่ซื่อนะไอ้ห่านอกจากนั้นวัตสันเนี่ยยังสั่งให้ เอฟ บี ไอ หยุดสอบสวนริชาร์ดฮะ แล้วก็ปล่อยให้ริชาร์ดกลับบ้านอีกด้วย สุดยอดเลย นึกภาพถ้าเป็นบ้านเรานะครับ อื้อหือ พอริชาร์ดกลับมาบ้าน ฝูงนักข่าวก็พากันรุมถึงทันทีเลยครับ ยิงคำถามตรงๆเลย คุณวางระเบิดทำไม คุณทำจริงหรือเปล่า เอฟ บี ไอ ตั้งข้อหาคุณหรือยัง คุณทำจริงใช่หรือเปล่าริชาร์ด ริชาร์ดก็ไม่พูดอะไรสักคำครับ เดินฝ่าฝูงนักข่าวเข้าบ้านจนได้ พอเข้ามาในบ้านเนี่ย ทีวีก็นำเสนอข่าวอีกฮะ เอฟ บี ไอ เริ่มจะจับกุมเขาแล้ว พวกเขามีหลักฐาน แล้วหวังว่า เอฟ บี ไอ จะมีหลักฐานมากพอ และไม่มีช่องโหว่ที่จะจับกุมเขา คือเล่นข่าวใหญ่มากฮะ แบบว่าริชาร์ดเนี่ยคือฆาตกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปกันใหญ่แล้วฮะตอนนี้ หลังจากนั้นวัตสันก็มาที่บ้านของริชาร์ดครับนักข่าวก็รุมถามทันทีว่าคุณเป็นใคร คุณเป็นเพื่อนกับเขาเหรอ คุณช่วยเขาวางระเบิดหรือเปล่า วัตสันก็ได้แต่ส่ายหัวไม่พูดอะไรทั้งนั้นครับ พอเข้ามาในบ้าน วัตสันก็ทักทายแม่ แล้วก็ถอดสายโทรศัพท์ออกทันที และบอกว่าต่อไปเนี้ย ริชาร์ด นายห้ามพูดอะไรกับใครทั้งนั้น โดยเฉพาะกับพวก เอฟ บี ไอ แม้กระทั่งยามที่มาจาก เอฟ บี ไอ แต่ริชาร์ดดันบอกว่าผมถูกเลี้ยงมาให้เคารพทางการครับ ไอ้ห่าเอ้ย วัตสันไม่ได้ด่านะ ผมนี่แหละด่า มันใช่เวลามาเนี่ยเฮ้ยเขาจะเอามึงเข้าคุกไปประหารชีวิตแล้ว วัตสันขอร้องให้แม่ออกไปก่อนครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่รู้เรื่องฮะว่าสองคนคุยอะไรกัน ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนบังคับให้พูดครับ วัตสันถามริชาร์ดเพื่อเป็นข้อมูลครับ ว่าอยู่กลุ่มหัวรุนแรงไหม ต่อต้านทางการหรือเปล่า มีเพื่อนอยู่ในกลุ่ม เค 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 หรือเปล่า ริชาร์ดก็ตอบว่าไม่อยู่แล้วครับ วัตสันเลยบอกว่าฉันจะช่วยนายนะ แต่นายต้องพูดความจริงทุกอย่าง นายเป็นคนทำหรือเปล่าริชาร์ด
เปล่า ผมไม่ได้วางระเบิดที่สวนเซนเทเนียล
เอาละงั้นมาเล่นงานพวกสารเลวนี่กัน
วัตสันออกมาจากบ้านริชาร์ด พอกำลังจะขับรถออกไป อีนางแคที่ตัวดีแม่งแอบซ่อนอยู่ในรถเว้ย โคตรแสบเลยครับ ยิงคำถามใส่วัตสันเป็นชุดๆ คุณบอกอะไรฉันหน่อยสิ ฉันจะถามคุณสองสามข้อ ตื้อและก็มึนมากๆ จนวัตสันโมโหไล่ลงจากรถครับ คุณเธอยังมีหน้ามาพูดอีกนะ ถ้าคุณอยากบอกอะไร คุณรู้ใช่ไหมว่าฉันอยู่ที่ไหน วัตสันถูกเชิญไปออกทีวีครับ ซึ่งวัตสันเนี่ยพูดว่าใครก็ตามที่ทำข้อมูลหลุดออกจาก เอฟ บี ไอ ทำให้เกิดการสอบสวนที่คนทั้งโลกรู้แบบเนี้ยสมควรถูกดำเนินคดี พิธีกรก็ถามอีกว่า คุณรู้หรือเปล่าว่าริชาร์ดเนี่ยมีคดีอะไรบ้าง วัตสันก็บอกว่าไม่รู้ ผมไม่รู้รายละเอียดอะไรเลย เรายังไม่ได้คุยกัน พิธีกรก็ยิงคำถามอีกว่า แล้วคุณมั่นใจได้ยังไงว่าเขาไม่ได้ทำ วัตสันก็ตอบว่าผมรู้จักกับเขามาสักพักแล้ว ผมมั่นใจ พิธีกรก็ถามอีกครับไหนคุณว่าคุณรู้จักเขามานานแล้วแต่ทำไมไม่รู้เรื่องของริชาร์ดเลยทำเอาวัตสันเนี่ยอึ้งไปฮะแต่เขาก็ตอบได้ดีครับว่าการที่เราไม่ได้รู้จักใครทั้งหมดว่าเขาทำอะไรมาบ้างก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่เชื่อเขาผมถามเขาแล้วว่าเขาเป็นคนทำหรือเปล่าผมมองตาเขาและผมก็เชื่อเขาพอการสัมภาษณ์เสร็จวัตสันรีบโทรหาริชาร์ดทันทีครับว่านายแต่งตัวเลียนแบบเจ้าหน้าที่ตำรวจเหรอวัตสันถึงกับขึ้นฮะกับคดีความในอดีตของริชาร์ดนี่นายคิดจะบอกฉันไหมเนี่ยยังมีอะไรที่ฉันไม่รู้อีกไหมริชาร์ดก็ขอโทษฮะมันวุ่นวายไปหมดผมก็เลยลืมบอกคุณทำเอาวัตสันเนี่ยหัวเสียไปเลย
มีอะไรอีกไหมที่นายลืมบอก เพราะว่าฉันเพิ่งจะโดนบี้ในรายการ Today Show ขอบใจมาก
วัตสันเริ่มหาข้อมูลแก้ต่างให้กับริชาร์ดครับโดยการเดินจากจุดที่ระเบิดไปยังตู้โทรศัพท์ที่อยู่หน้าสวนสาธารณะที่ใช้โทรหาไปนายวันๆเขาใช้เวลาเดินราวหกนาทีแต่โทรศัพท์ที่โทรไปในครั้งที่สองเนี่ยเกิดขึ้นในตอนเที่ยงคืนห้าสิบแปดนาทีซึ่งตอนที่โทรไปแจ้งหน่วยกู้ระเบิดมันเป็นเวลาเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดนาทีหมายความว่าริชาร์ดที่ยืนอยู่ด้วยไม่มีทางที่จะเดินมาโทรศัพท์ได้ในหนึ่งนาทีแน่นอนเลขาฟันธงทันทีครับว่าเขาไม่ได้ทำวัตสันลองคิดดูว่าถ้าขี่จักรยานล่ะเลขาก็บอกว่าขี่ไปขี่กลับน่ะเหรอไม่มีทาง
เด็กที่ถูกกล่าวหาลอยๆ เราจะต้องช่วยหมอนี่
ตัดมาที่บ้านของริชาร์ดครับวันนี้จะมี เอฟ บี ไอ เข้ามาอีกวัตสันเลยถามว่านายมีปืนหรือเปล่าริชาร์ดถ้ามีเนี่ยก็เอามาวางไว้บนเตียงเราจะได้ไม่เจอเรื่องประหลาดใจอีกพอวัตสันเห็นเนี่ยถึงกับตะลึงครับปืนเยอะโคตรๆยังกับคลังแสงริชาร์ดชอบล่าสัตว์กับเพื่อนฮะวัตสันก็เลยอธิบายว่าตอนนี้นายกำลังถูกคิดว่าเป็นคนวางระเบิดและที่นายมีนายทำอยู่ตอนนี้มันช่วยเสริมให้นายมีโอกาสถูกแขวนคอมากๆพวกหมาหิวข้างนอกน่ะอยากเห็นนายถูกลากขึ้นเขียงยังมีอะไรอีกไหมที่ประหลาดหรือว่าแปลกๆนายบอกฉันมาให้หมดริชาร์ดก็บอกว่าผมไม่ได้จ่ายภาษีมาสองหรือสามปีแล้วสักพักก็มีคนมาเคาะประตูฮะวัตสันก็ย้ำอีกว่าห้ามนายพูดอะไรเด็ดขาดย้ำห้ามพูดฉันจะพูดคนเดียวไอ้ริชาร์ดก็บอกว่าครับผมจะไม่พูดแต่ผมอยากจะบอกให้พวกนั้นรู้ว่าผมก็เป็นผู้รักษากฎหมายเหมือนกันสันถึงกับส่ายหัวนั่นแหละที่นายพูดเข้าใจใช่ไหมห้ามพูดอะไรทั้งนั้น
ลูกเลือกทนายถูกแล้วริชาร์ด
พอวัตสันไปเปิดประตูก็มีเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ มากันเกือบยี่สิบคนมั้งเพียบเลยครับแล้วยังไงรู้ไหมครับไอ้ริชาร์ดพูดขึ้นมาว่าเอาเลยคุณอยากจะดูอะไรคุณอยากจะตรวจอะไรเต็มที่เลยเพราะผมก็เป็นผู้รักษากฎหมายเหมือนกับพวกคุณผมรู้ขั้นตอนและทุกอย่างที่พวกคุณทำเนี่ยมันจะยืนยันว่าผมบริสุทธิ์ สุดเลยฮะวัตสันคือแบบไม่รู้จะพูดยังไงฮะพอเขาเริ่มเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่ไปตรวจริชาร์ดก็พูดขึ้นอีกว่ามีอะไรให้ผมช่วยบอกนะแล้วก็ไปแนะนำหนังสือเขาอีกด้วยฮะว่าเป็นหนังสือเกี่ยวกับตำรวจเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยวัตสันเลยต้องชวนออกไปข้างนอกครับตัดปัญหานายพูดอะไรของนายฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าคนพวกนั้นจะจับนายไปแขวนคอทำไมนายถึงพูดไม่หยุดเลย กำลังเครียดกันอยู่ครับแม่ของริชาร์ดก็โวยวายขึ้นมาฮะเพราะเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาชุดชั้นในไปตรวจด้วยคือขนไปเยอะมากๆครับแม่ของริชาร์ดก็พยายามจะไปเอาของคืนฮะวัตสันเลยต้องไปห้ามและพวกนักข่าวเนี่ยก็มาลุมถามครับวัตสันก็เลยให้สัมภาษณ์นิดหน่อยจังหวะนี้แหละครับบักชอก็เลยเนียนเรียกริชาร์ดเข้ามาในบ้านและให้ริชาร์ดพูดครับประโยคที่คนร้ายโทรไปนายวันวันเพื่อจะอัดเสียงไปเทียบครับไอ้ริชาร์ดนี่ก็ คือแบบน่าโมโหมากๆฮะพูดอยู่ได้ว่าผมเองก็เป็นผู้รักษากฎหมายเหมือนกับพวกคุณผมอยากจะช่วยนะชอก็ได้ทีครับก็นี่ไงจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยว่าคุณบริสุทธิ์แล้วริชาร์ดก็อัดเสียงให้ไปสักสี่ห้ารอบเลยครับ
มีระเบิดที่สวนเซนเทนเนียล คุณมีเวลา สามสิบ นาที
โอเค
พอวัตสันเข้ามาเห็นเนี่ยก็โมโหเลยฮะไล่พวก เอฟ บี ไอ กลับไปบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ทำอะไรแบบนี้ไอริชาร์ดดันบอกว่าผมอยากช่วยพวกเขามันช่วยยืนยันความบริสุทธิ์ของผมชอก็ได้ทีนั่นไงเห็นไหมลูกความคุณยอมยิ่งทำเอาวัตสันเนี่ยเดือดมากๆเลยผมจะฟ้องพวกคุณทั้งหมดข้อหาละเมิดหัวเสียสุดๆนะฮะข่าวของริชาร์ดตอนนี้โด่งดังมากๆครับหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับเนี่ยรายงานเรื่องของเขาทั้งนั้นนะนักบุญหรือคนบาปรปภฮีโร่สู่ผู้ต้องสงสัยแค่ที่ก็ขมักเขม้นเขียนคอลัมน์รัวๆเลยเรียกว่าผลงานชิ้นโบแดงของเธอเลยครับหลังจากนั้นหนังก็เผยให้เห็นว่าของต่างๆที่ เอฟ บี ไอ เอาไปตรวจสอบเนี่ยมันยิ่งทำให้คิดได้ว่าริชาร์ดเป็นมือระเบิดครับเช่นระเบิดที่ริชาร์ดเก็บไว้เพื่อระเบิดให้เกิดหลุมเวลาไปล่าสัตว์และยิ่งหนักที่สุดเลยก็คือเศษไม้ของม้านั่งที่โดนระเบิดในคืนนั้นริชาร์ดเก็บมันไว้เป็นที่ระลึกเตือนความจำครับว่าครั้งหนึ่งได้ทำความดีคือสุดแล้วฮะถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยไม่รอดแน่นอนวันต่อมา เอฟ บี ไอ ก็มาเก็บหลักฐานจากริชาร์ดอีกครับเอาเส้นผมกระลายนิ้วมือไปวัตสันลองหยั่งเชิงดูครับว่าทำไมพวกทึมพวกนี้ไม่มีใครคิดเรื่องโทรศัพท์เลยชอก็โมโหขึ้นมาทันทีบอกว่าช่างหัวโทรศัพท์มันสิมีคนตายแล้วก็บาดเจ็บพวกเขาไม่สมควรโดนแบบนี้วัตสันก็ต่อปากต่อคำด้วยครับผมเสียใจแทนพวกคุณด้วยจริงๆถ้ามือระเบิดมันทำงานอีกครั้งเนี่ยแล้วประชาชนถามว่าพวก เอฟ บี ไอ ไปไหนหมดอ๋อพวกเขาไปไล่จับคนบริสุทธิ์อยู่สินะพอ เอฟ บี ไอ กลับไปแล้วหลังจากนั้นเลขาของวัตสันก็เข้ามาแล้วยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ทั้งคู่ดูครับมันเขียนว่าที่สำนักงานทนายและที่บ้านเนี้ยถูกดักฟัง
พวกเขาทำแบบนั้นได้ยังไงอ่ะ
ง่ายจะตาย เพราะนายไม่ว่าอะไร มันมาแบบนั้นแหละ
เพื่อนของริชาร์ดที่ไปยิงปืนด้วยกันน่ะถูก เอฟ บี ไอ เรียกตัวไปสอบสวนด้วยครับและเขาก็มาเล่าให้ริชาร์ดฟังว่า เอฟ บี ไอ สงสัยว่าริชาร์ดอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวพวกเขาคิดว่าเพื่อนของเขาฮะคือคนที่โทรศัพท์ เอฟ บี ไอ จะให้ติดเครื่องดักฟังอีกครั้งแต่เพื่อนของริชาร์ดเนี่ยไม่ยอมแต่ที่แย่กว่านั้นก็คือไอ้เพื่อนเนี่ยดันมีประวัติสมัยเด็กๆครับไปทำไปบอมเล่นสถานการณ์แย่มากๆเลยฮะอะไรมันดูชี้ชัดไปหมดทำเอาแม่ของริชาร์ดเนี่ยร้องไห้เสียใจที่ช่วยอะไรลูกไม่ได้เลยแต่เหมือนวัตสันจะมีไม้เด็ดฮะเขาถามริชาร์ดว่า
เฮ้ย นายพร้อมจะสู้กลับหรือยัง
พร้อม
แล้ววัตสันก็พาริชาร์ดไปหาเพื่อนคนหนึ่งครับเพื่อให้ริชาร์ดเนี่ยเข้าเครื่องจับเท็จและคำถามแรกที่ถามก็คือ นายรู้หรือเปล่าว่าใครคือมือระเบิดวัตสันเป็นกังวลมากๆว่าผลมันจะออกมาไม่ดีแต่ว่าเพื่อนก็มาบอกครับว่าริชาร์ดเนี่ยผ่านการจับเท็จในระดับสูงสุดเลย
โอ้พระเจ้าช่วย ขอบคุณมากเพื่อน ขอบคุณ
แล้วก็บุกไปหาแคที่ที่ออฟฟิศครับเปิดก่อนได้เปรียบฮะเอาคอลัมน์ของแคที่ไปด้วยแล้วก็ด่าว่ามันอย่างกับนิยายวิทยาศาสตร์คุณรู้ได้ยังไงว่าเขาทำคุณทำให้ชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยพังพินาศเขาเป็นฮีโร่คุณได้ข่าวนี้มายังไงนางแคที่นี่ก็เถียงนะฮะฉันทำหน้าที่ของฉันฉันเสนอความจริงถ้าคุณมีปัญหาคุณก็ไปคุยกับ เอฟ บี ไอ นู่นวัตสันก็บอกว่านี่นี่คือความจริงความจริงเขายืนอยู่ตรงนี้คุณติดค้างคำขอโทษเขาวัตสันจัดชุดใหญ่ฮะทำเอาทั้งออฟฟิศเนี่ยนิ่งเงียบไปเลยเคที่เจอดอกนี้เข้าไปก็มี stun ไปด้วยฮะแล้วก็ไม่รู้ยังไงครับคุณเธอไปทดสอบการเดินจากจุดระเบิดไปที่โทรศัพท์สาธารณะซะด้วยฮะปรากฏว่ามันจริงตามที่วัตสันเคยทำไว้นั่นแหละฮะพอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยถึงกับตาเหลือกเลยหลังจากนั้นวัตสันก็จัดแถลงข่าวครับโดยให้แม่ริชาร์ดเนี่ยออกมาพูดใจความก็คือเธอยืนยันว่าสื่อแล้วก็ เอฟ บี ไอ ทำให้ลูกของเธอกลายเป็นฆาตกรพวกเขาทำให้ชีวิตเราสองคนแม่ลูกเหมือนตกนรกทั้งเป็นริชาร์ดไม่ใช่ฆาตกรเขาช่วยชีวิตคนแคที่ที่มาฟังด้วยก็เหมือนจะรู้สึกผิดครับน้ำตาไหลเลยทีเดียวและแม่ก็ยังฝากไปถึงท่านประธานาธิบดีด้วยแม่ฝากบอกประธานาธิบดีครับไว้ช่วยริชาร์ดด้วยและฝากบอก เอฟ บี ไอ อีกว่าถ้ารู้ว่าริชาร์ดไม่ใช่ฆาตกรและถ้ายังไม่ได้ตั้งข้อหาเขาก็ออกมาบอกด้วยบอกให้ฉันรู้บอกให้โลกรู้
ท่านประธานาธิบดี ช่วยกู้ชื่อเสียงของลูกชายฉันด้วย
หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปกระทรวงยุติธรรมครับสำนักงานสอบสวนกลางก่อนจะเข้าไปโดนสอบสวนก็เหมือนเดิมครับวัตสันก็เตือนว่าอย่าพูดอะไรโดยไม่จำเป็นหรือไม่สมัครใจพูดก็เงียบไว้เดี๋ยวฉันจะคุยเองซึ่งตอนที่สอบสวนชอก็ถามชี้นำทุกอย่างครับเป็นคำถามปลายปิดครับที่ตอบว่าใช่หรือไม่แค่นั้นเองเช่นคุณร่วมมือกับเพื่อนคุณใช่ไหมคุณจำเวลาที่แน่นอนไม่ได้ใช่หรือเปล่าตอนที่เจอเป้คุณวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมแล้วก็ยังถามซ้ำอีกครั้งว่าคุณเป็นคนวางระเบิดหรือเปล่ามันเป็นไปได้ยังไงคุณไม่โดนอะไรเลยไม่มีแม้รอยขีดข่วนคุณรู้ใช่ไหมว่าต้องไปยืนตรงไหนถึงจะไม่โดนระเบิด
คุณรอดมาได้โดยไม่มีรอยขีดข่วนมันเกิดขึ้นได้ยังไงริชาร์ด
คำถามสุดท้ายเนี่ยฮะทำเอาริชาร์ดสุดทนครับถามกลับไปว่าผมถามคุณสักข้อได้ไหมพวกคุณมีหลักฐานอะไรมาปักปำผมหรือเปล่าคุณได้อะไรจากที่บ้านผมบ้างคุณเจออุปกรณ์ทำระเบิดในบ้านผมหรือเปล่าทำเอาพวกของชอเนี่ยอึ้งเงียบไปเลยครับและริชาร์ดก็พูดอีกว่าคุณรู้อะไรไหมหลังจากที่เกิดเรื่องบ้าๆกับผมเนี่ยผมคิดว่าวันนั้นอ่ะผมทำหน้าที่ของผมผมช่วยชีวิตคนพวกคุณคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกเนี่ยและมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจอวัตถุต้องสงสัยพวกเขาคงคิดแบบนี้กันปล่อยมันไปเถอะเราไม่อยากเป็นริชาร์ดจูคนที่สองหรอกพวกคุณจะตามผมต่อก็ได้นะทำอะไรก็ได้แต่คุณรู้ไหม ขณะที่พวกคุณตามผมอยู่เนี่ยคุณต้องเสียเวลาที่จะตามหาคนร้ายตัวจริงไปด้วยเหมือนที่วัตสันบอกมันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเขาลงมืออีกเงียบกริบไปเลยฮะ เอฟ บี ไอ ทั้งสามคนพูดจบเนี่ยก็ลุกออกจากห้องไปเลยฮะทางวัตสันนี่ถึงก็แอบยิ้มเลยครับจนถึงวันที่ แปดสิบแปด หลังจากมีการสอบสวนริชาร์ดก็พ้นผิดครับ เอฟ บี ไอ เอาหนังสือที่แจ้งว่าริชาร์ดไม่มีความผิดมาให้ทั้งสองคนที่ร้านอาหารแต่ถึงอย่างนั้นชอก็ยังเชื่อครับว่าริชาร์ดเป็นคนทำริชาร์ดที่อ่านจดหมายก็ยังไม่ค่อยจะเชื่อดีเท่าไหร่ครับเขาถามวัตสันว่ามันจบแล้วจริงเหรอมันไม่ใช่ลูกไม้ที่พวกนั้นทำใช่ไหมวัตสันก็บอกว่า
นายชนะมันจบแล้ว นายทำได้ เฮ้ย
หกปีต่อมาที่สถานีตำรวจลูเทอร์วิลริชาร์ดสามารถสอบเป็นตำรวจได้ฮะกำลังทำงานอยู่ริชาร์ดก็หันไปเห็นวัตสันครับทั้งคู่ยังไม่ทันได้ทักทายอะไรกันเลยครับวัตสันก็บอกว่าพวกเขาเจอแล้วริชาร์ดเอริกรูดอฟมือวางระเบิดที่สวนเซนทเนียล
รู้ไหมเขาจะถูกพาขึ้นศาลเมื่อไหร่ หาให้ผมทีได้ไหม
ได้ดูนายสิ
แล้วหนังริชาร์ดจูก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นยังไงกันบ้างฮะกับเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ครับการบิดเบือนข้อมูลหรือการชักนำของสื่อทุกวันนี้มีอิทธิพลมากๆครับในสังคมเราฝากผู้ชมทุกท่านไว้ด้วยนะครับไม่แน่ใจไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงเชื่อหรือไม่เชื่อยังไงก็พิจารณาไต่ตองให้ดีๆกันนะครับและก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ถ้าอยากดูคลิปต่อไปก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย